สวัสดีค่ะ นักพยากรณ์เลขเงินล้านค่ะ ฮานอยมัดรวมวันที่ 2 เดือน 1 ปี 67 นะคะ เน้นวิ่งรูด 9 กับ 0 วรก็คือวิ่งรูดนะคะ อันนี้เอาไปวินนะคะ ตัววินวิน 3 ตัว 2 ตัวใช้ชิมพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ส่วนข้างล่างนี้เป็นตัวที่แม่หมอชอบเนาะวินแล้วชอบแบบนี้ชอบแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่สนับสนุนลิงก์เว็บพนันทุกชนิดนะคะ ห้ามวางลิงก์วางเว็บพนันใต้คลิปแม่หมอนะคะ เป็นเพียงแนวทางพยากรณ์เลขเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจเข้าห้องเข้าบ้านเข้าห้อง VIP ก็ตามนี้เลยค่ะ 44252268 นะคะ จิ้มรหัสตามนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับทรัพย์กันนะคะ ไปกลับบ้านไปปีใหม่กันแล้วนะคะ ใช้เงินหมดไปเยอะนะคะ เอาเงินของเรากลับมานะคะ ใครชอบก็ลองจิ้มดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แม่หมอก็ไม่สนับสนุนลิงก์เว็บพนันนะคะ พยากรณ์ได้ยังไงก็ให้แบบนั้นนะคะ ให้แบบนั้นนะคะ ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะ นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ใครวินไม่เป็นนะคะ ไอ้3ตัว2ตัวตรงนี้ ถ้าใครวินไม่เป็น แนะนำว่าให้ลองเข้า Google แล้วก็จิ้มตัวเลขทั้งหมดเนี่ยค่ะ วิน3ตัว2ตัวจิ้มไปให้ Google วินให้เรานะคะ อันนี้ที่แม่หมอชอบ แล้วแม่หมอลองวินดูนะคะ จริงๆฮานอยของแม่หมอเข้าทุกวันโดยเฉพาะตัววิ่งรูดนี้นะคะ จะมาทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะ ก็จะมาทุกวันแต่ว่าจะมากี่นอยแค่นั้นเองตัวเจาะนะคะ แล้วก็นี่3ตัวค่ะนะ3ตัว3เม็ดวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ